ถุงมือ โดนทำร้ายโดนดักทำร้ายหรือเปล่านะ อันนี้ก็น่าคิดนะทุกคนนะ โอเคพี่พี่ตอนนี้ผมขอนั่งพักนะผมยังไม่เจอ ร่องรอยของใหญ่ที่ชัดเจนเท่าไหร่นะแต่มีเสียงนะก่อนอันนี้เสียงผู้หญิงบ้างเสียง การตะโกนเหมือนต่อสู้หรือเปล่านะผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ทุกคนเสียงใหญ่นะ เฮ้ย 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 มึงปล่อยพี่พี่ ดูดี
คนที่มึงตามหาไม่รอดแน่
มึงปล่อยพวกมึงต้องการอะไรฮะเฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยกู
เฮ้ย สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ของป้านาอาทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับวันนี้ทุกคน ผมเดินป่า นะเข้ามาหา อ่าแฝดใหญ่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างนะเพราะป่ามานานละ ซึ่งผมมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีนะครับ เข้ามาหาแฝดใหญ่ครั้งนี้ กลัวนะเป็นห่วงกลัวจะเป็นอะไรไปหรือเปล่านะ รู้สึกแปลกๆมากนะรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลยเข้ามานะไม่ประมาทนะ ผมถ้าถ้าผมรู้สึกไม่ดีหรือผมรู้สึกว่า มันมีเรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้นเรื่องที่ ทำให้ต้องสูญเสียเนี่ยผมจะรีบเข้ามาเลยนะ ผมกลัวแฝดใหญ่จะโดนเล่นงานนะจาก เสียงอะไรดังมาก ดังลั่นป่าเลยพี่ ใครวะ เสียงใครออกมา ใครวะพยากู พี่พี่มีเสียงผู้หญิงเรียกผมแล้วก็ บอกว่าเป็นเมียผมเป็นเมียผมผมก็ใครวะ ใครเมียกูวะ ผมมีน้องอ่อมคนเดียวนะพี่พี่นะ หรือเป็น อาทิตย์ ดังไหมนะพี่พี่เนี่ยผมพยายามหามองทุกคน อยู่ไหนออกมาดิ เพิ่งจะ เพิ่งจะเปิดคลิปมา เอาผมไปแล้วพี่เนี่ยเล่นงานผมแล้ว นะปรากฏตัวครับไม่ต้องมาแต่เสียงนะผมไม่ชอบนะถ้าเป็นผีเป็นวิญญาณผมทำบุญให้นะ อย่ามาแต่เสียงแบบนี้นะออกมาเถอะนะครับเชื่อผมดีกว่า เฮ้ยเสียงเฮ้ย พี่พี่เสียงผู้หญิงขอความช่วยเหลือแล้วก็มีเสียง กรีดลั่นป่าคนไม่รู้เสียงใครบ้างพี่พี่ ได้ยินไหม ได้ยินไหม เฮ้ย พี่ เสียงคนมากมายตะโกน เหมือนกำลังทำร้ายกันเฮ้ยอยู่ไหนวะ พี่ครับ ผมเดินตามเส้นทางไปเรื่อยนะเสียงผู้หญิงเสียง ร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็เสียงมีการต่อสู้กันนะ มันก็เงียบไปแล้วมันเบาไปแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ใครเข้ามาทำอะไรกันในนี้หรือเปล่า หรือใครเข้ามา สู้มา ทำร้ายกัน อะไรยังไงหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจพี่พี่ นะตอนนี้มันมีเส้นทางสองทางนะซ้ายและขวา ผม จะขอเลือกเดินนะ สักทางแล้วกันนะครับทุกคน เส้นทางนี้เป็นเส้นทางธรรมชาตินะพี่พี่ นะ เส้นทางธรรมชาติถามว่ารถเข้าได้ไหม รถเข้าได้นะมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยรถเครื่องเข้าได้นะแต่สามารถจะไม่มีรถใครใครเข้ามาหรอกนะ ป่าลึกป่าไกลอย่างนี้ เฮ้ย เชี่ยวะเนี่ย ถุงมือ มาอยู่นี่ได้ยังไงวะ ใครเอามาทิ้งถุงมือไว้วะ ถุงมืออย่างดีเนี่ยหนามากพี่พี่เป็นถุงมือขับรถ วิบากนะ หรือ คนขับวิบากเขามาขับรถกันแล้วก็ เกิดเหตุไม่คาดคิดหรือเปล่านะ โดนทำร้ายโดนดักทำร้ายหรือเปล่านะ อันนี้ก็น่าคิดนะทุกคนนะ มันแปลกมากทุกคน นะโดนสัตว์ในป่าทำร้ายหรือเปล่านะระหว่างขับรถ เนี่ยพอผมมาเจอแบบนี้รู้สึกว่าใจคอไม่ดีแล้วแล้วก็ไม่รู้ใหญ่เป็นไงบ้างพี่ๆนะ ยุงเยอะมากทุกคน นะไม่รู้ใหญ่เขามาทำไมป่านี้นะ เห็นบอกว่าเขามาดูพวกเห็ดรอยเห็ดเก่าๆที่เคยเจอนะทุกคน นะ แต่ยุงมันโคตรเยอะนะเข้ามาได้ไงวะ ว้าว นี่ พอเข้ามาถึงแล้วเจอเป็นขวดน้ำนะใหญ่ ขวดน้ำที่ใหญ่ซื้อมานะผมจำได้นะ แสดงว่าใหญ่อยู่แถวนี้นะพี่พี่ นี่เจออีกหนึ่งขวดนะ ชัดเจนนะครับพี่พี่ ใหญ่เข้ามาทางนี้แน่นอนนะผมเจอขวดน้ำเป็นร่องรอยนะ เส้นทางเยอะมากทุกคน ไปได้อีกไกลมากทุกคนนะครับ ผมขอขึ้นไปแค่นี้นะ เพื่อดู ว่าข้างบน นะใหญ่ขึ้นไปหรือเปล่า คนดู ข้างในนี้ ป่า ป่ากว้างนะสวยมาก นะ ผมรู้อยากเข้ามาทำอะไรนะ จะตะโกนเรียกดีไหมอะ แต่กูว่ามันจะรู้ถ้ามัน อยู่แถวเนี้ย มัน รู้แน่นะว่าผม เข้ามา ที่นี่แล้วนะ ผมรู้เป็นถิ่นถิ่นของพวกนางดวงฤดีหรือเปล่า นะทุกคน ถ้าเดินไปทางนี้เป็นป่าไผ่แล้วทุกคนนะครับ เป็นป่าไผ่แล้วนะ ก็จะหมดป่าพวกป่าต้นไม้ยืนต้นละ จะเป็นป่าไผ่แล้วข้างหน้านะพี่ๆ ผมเปลี่ยนเส้นทางดีกว่า ไปอีกทางนะที่ไม่ใช่ทางป่า ป่าไผ่นะป่าไผ่อันตรายนะหลงง่ายมากพี่ๆ นะใครบอกป่าไผ่เดินง่ายนะ ถ้าเราไม่ชินชินเส้นทางเราก็หลงได้นะพี่ๆ มากองไว้วะเนี่ย <coughs> เยอะแยะเลยทุกคน เฮ้ย มีหน่อไม้กองไว้จะไม่เอาไปวะ หักทิ้งไว้อย่างเงี้ยมีกองไฟด้วยดูดิ ตกใจตั้งแต่จะเจอถุงมือแล้ว มีเศษเสื้อผ้าอะไรไม่รู้พี่นะนี่ ป่านี้ไม่ธรรมดานะ เรื่องของ การ ทำร้ายกันเนี่ยเยอะมากทุกคนนะ แย่งของกัน ขโมยของกันโอ้โหเห็ดสีขาวๆนะใช่ไหมเห็ดโคน นี่แหละที่ผมนั้นเข้ามาเพราะว่าผมรู้สึกแรงสังหรณ์ไม่ดีนะถึงเข้ามาหา แฝดใหญ่ทุกคน ไม่รู้มันไปไหนของมันเลยพี่ นะมันเข้ามาป่าอย่างนี้แหละ มันบอกผมอยู่นะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ทุกคน นะ มันไปไหนของมันวะใหญ่เนี่ยโอ้ ผมกลัวนะ ถ้าผม เดินไปเรื่อยๆแล้วไม่มีจุดจบนะ แล้วใหญ่ ไปที่อื่นแล้วหรือเปล่านะ หาไปเรื่อยๆพี่ ผมหาเจอนะ ไม่งั้นใหญ่เป็นอันตรายแน่ทุกคน แล้วก็จะเห็นว่า มีการทำห้างนะพี่เยอะมากนะ ห้างเอาไว้ส่องสัตว์นะ ห้างเอาไว้นั่งดูสัตว์ต่างๆเยอะมากนะครับ แต่ที่ผมเข้ามาเนี่ย ผมยังไม่เจอสักห้างเลยนะพี่นะยังไม่เจอเลยนะ มีเสียงผู้หญิง มีเสียงผู้หญิงไม่รู้เสียงมาจากไหนพี่ เสียงผู้หญิงดังออกมาทุกคน ไปไปตามหาเสียงนั้นกันพี่พี่ โอเคครับพี่พี่ตอนนี้ผมขอนั่งพักนะผมยังไม่เจอ ร่องรอยของใหญ่ที่ชัดเจนเท่าไหร่นะแต่มีเสียงนะก่อนอันนี้เสียงผู้หญิงมั่งเสียง การตะโกนเหมือนต่อสู้หรือเปล่านะผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะทำอะไรกันที่นี่ แต่ในป่านี้ ใครที่จะ เขาเรียกว่าอะไรทำร้ายกันจะ อืม มีการแบบอำพรางอะไรเงี้ยมันก็ทำได้ง่ายเพราะว่าป่าลึกนะไม่ไม่ใช่ไม่ ป่าเขตชายแดนพม่าแล้วก็ว่าได้นะ ไม่ใช่ กฎของประเทศไทยแล้วพี่นะ จุดไฟนั่งพักนะครับตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวเดินทางต่อนะไม่รู้ว่าแฝดใหญ่เนี่ยเขา ถึงไหนแล้วนะผมเนี่ยรู้สึก เป็นห่วงอะก็เลยต้องเข้ามานะ ความเป็นแฝดก็ต้องเป็นห่วงกันพี่นะ ยุงนี่แม่งโคตรเยอะทุกคนนะถ้าผมไม่ใช้ฟืนนะผมแย่เลยนะคน นั่งพักเอาแรงก่อนพี่ เหนื่อยมากเดินหาตั้งแต่เช้าแล้ว นั่งสมาธิดีไหม ควบคุมอารมณ์แล้วก็จะเดินทางต่อ เพื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นทุกคน เสียงเหมือนเครื่องบินนะ เครื่องบินบิน เสียงเหมือนมาก เสียงเหมือนเครื่องบินบินข้างบนไหมพี่นะ ดังชัดมาก โอเคไปเดี๋ยวฝนตกเดินตามหาแฝดใหญ่กันต่อนะ ไม่รู้เป็นไงบ้างตอนนี้นะคนไปเดินทางต่อ ไปพี่เดินทางกันต่อนะ ก็ ขอกำลังใจด้วยให้ผมได้เจอแฝดใหญ่นะให้แฝดใหญ่ปลอดภัย อีกอย่างพี่ ตอนเนี้ยพวกของดวงดีก็กระจายทั่วป่าเลยนะพวกมันพร้อมปกป้องนางตลอดเวลาเพราะคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อของนางนะ ก็คือเอาง่ายคือมาเฟียนะ มาเฟียที่ พวกเยอะมากนะคนหนึ่งในป่าทุกคน นะดวงดีเอาบอกเลย ก็ลูกน้องแต่ละคนก็ ซื่อสัตย์นะพร้อมจะ พีชีพนะเพื่อนาง ได้ทุกเมื่อทุกคน ได้ยินเสียงไหมว่ามีผู้หญิงดังมาอีกละ ผมพยายามจะไม่สนใจนะพยายามจะ เฉยๆไว้นะครับ ให้มันร้องไปให้มันพูดไปนะถ้ามันไม่เหนื่อยนะให้มันร้อง จนกว่ามันจะ ไม่อยากจะร้องไม่อยากจะพูดอะพี่เป็นเสียงพวกผีวิญญาณที่มาหลอกให้เรากลัว เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเสียงมันใหญ่เลย ได้ยินไหม เฮ้ยเฮ้ย เสียงผู้หญิงก็ร้องเสียงไอ้ใหญ่ก็ร้อง ทุกคนได้ยินไหม เฮ้ย ยายมึงอะไรยาย ยาย อยู่ไหน มึงอยู่ไหนวะยาย เฮ้ย ยาย ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหม ยายมีไหนยาย มึงเป็นไร ทุกคนเสียงใหญ่นะ เฮ้ย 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 มึงปล่อยพี่พี่ ดูดี ดูดีมึงปล่อย มึงปล่อย ฮะ มึงปล่อยดูดี
เฮ้ยอย่าเข้ามาไม่งั้น คนที่มึงตามหาไม่รอดแน่
มึงปล่อยพวกมึงต้องการอะไรฮะเฮ้ย เฮ้ย
อ่าปล่อยกูไอ้สัตว์
เฮ้ย
ฟันเลยฟันฟันฟันไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยเนี่ย ฟันเลยไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย ฟันมัน
อ่ะ
ไอ้สัตว์ดับหัว
ฮะ มึงยอมพีชีพเพื่อเงาลูกพี่มึงเหรอฮะ
จับไว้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 มันจับไว้
อ่ะ กูตามแล้วกูตามแล้ว
จับไว้
อ่ะ
อยู่ไหนวะ
อ่ะ กูตามแล้วกูตามแล้วเฮ้ยดูดีไหมวะ
เชี่ยไวยิบหาย
ฮะ มึงเป็นไรเปล่า
แดกไส้กูแดกไส้เครื่องในกูอืม
เป็นไรเปล่า
มึงต้องมาก่อนอ่ะไอ้ห่าก็เหี้ยก็จับมือกู
แล้วมึงมาคนเดียวเหรอ
กูมาตามล่ามันมันอยู่ลูกน้องมัน
พาท่าดิ
อ๋อกูเรื่องนี้กูไม่ใส่แก้วคนเหล็กมันลืมออกมาสนิทเลย
แล้วไม่ใช่อ่ะ
ถึงว่ามันจำจับกูได้ฮะ
เฮ้ย
ถ้ากูใส่แก้วคนเหล็กมันไม่กล้าใส่มันไม่กล้าจับกูหรอก
รู้ดีแม่งหัวเราะน่ากลัวจังวะ
เจ้าข้าไปช่วยเจ้านาย
มันยิ้มน่ากลัวมากเสียงมันหัวเราะพี่ มึงออกมาดิ
นี่ไหนวะ
กูอยากหนึ่งหนึ่งอะ ten fight ten พวกมึงอะออกมา ท้าแบบนี้ทุกคนนะมึงรู้จักคำว่า ten fight ten เปล่านะไอ้พวกกระจอก นะ
ออกมาดิดวงดี
ออกมา
ออกมา
พวกมันนะยอมพี อาพีชีพนะยอมตายเพื่อลูกพี่พวกมันได้นะพี่พี่ เอามา
เมื่อกี้มึงจับลูกน้องไม่ทันเหรอวะ
กูจับแล้วกูจะเข้าไปจับแล้วแต่มันดิ้นตัวออกดึงมือออกพี่พี่ไวมากเลย แล้วมันจะทำอะไรปะ
มันจะพอจะเอาไอ้กรงเล็บมันอะจะจกมาในท้องกูแล้วมึงมาก่อนมันก็เลยเสียสมาธิ
เดี๋ยวนะมันมีกรงเล็บแล้วเหรอตอนนี้
ไม่รู้อะยาวเหยียดเลยนะเกือบนิ้วมึงอะ
แสดงว่าของที่มันได้ไปอะเกี่ยวกับพวกสมิงอาคมนะพวกเสือดำหรือเปล่า
ไม่รู้อะแต่มันไม่กลัวไฟอะกูเลยเอาเคยไฟมันไม่กลัวไฟไม่รู้เป็นห่าอะไร
มันน่าทำพิธีเพื่อกันพวกนี้โดยเฉพาะนะพวกมันรู้ว่าสมิงกลัวไฟมันเลยต้องทำหาวิธีต่างๆนะที่ไม่ให้ไฟนั้นทำอะไรพวกมันได้พี่ๆนะ มันอยู่ไหนวะ ไวมากเลย มันปกป้องลูกพี่มันดีมากเลยนะไอ้ไอ้ไอ้ลูกน้องมันเนี่ย โอเคทุกคน
มึงจับตัวได้กูจะเอามีดฟันหัวเลย
เดี๋ยวผมจะขอ รีบไปทางกลับไปใหญ่ก่อนแล้วก็วางแผนจัดแจงคนใหม่นะเอาคืนแน่ไม่ต้องห่วงนะเจอกูแน่นะ เฮ้ยออกมา
ออกมาดิมันจะออกมาเลยสองคนเลยมา
มาทั้งคู่เลยมา
มาเจอพวกกูหน่อยดิ
อยากเจอจริงไอ้พวกเก่งอะเก่งในป้านะ
ลูกน้องมึงที่เลียแข้งเลียขามึงออกมาดิ
โอเคทุกคนต้องขอปิดคลิปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ